สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กับเมนูครับ นี่ครับผม บักหอยปัง
แล้วตอนก็มีอีก
ล่างสามน้ำสี่น้ำ น้ำที่หา เอาเกลือใส่น้ำแล้วก็เศร้าเศร้าพี่น้องสะอาดปลอดภัยดีครับผมกินกับตำบักฮุง นะครับกินตำบักฮุงครับผมนี่ ตำบักฮุงส้มตำพี่น้อง น้องมาปางเป็นคนตำเอง สวัสดีค่ะโอ้โหประเทศกับสวัสดีค่ะนี่
เจ้าก็
น้องมาปางฝีมือนะครับอ่ะ
ก้อยเจ้าก้อยโอ้เจ้าไอ้เสียบอันบักนี่เจ้าก็เอาเสียบคำยังไง
นี่นะครับพี่น้อง
เสียบเอาบักหอยออก
น้ำลายไหลครับผม
โอ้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 เสียบบักหอยออก
นี่นะครับ
เออมันนี่ก็
นี่ครับไม่จิ้มบักหอยพี่น้อง บักหอยปังปลารอดนี่ครับผมนี่
เอ้ยกุ้งกุ้ง
นะครับผม
กุ้งอีหยัง
กุ้งอัน
ลักษณะการกินนะครับผม กินแบบนี้พี่น้องเด้อ นี่ครับกินแบบนี้ครับนี่ครับกินแบบนี้ก็เอาบักหอยนะครับมาใส่ได้บักฮวง
แล้วแบบนี้ นี่แหละ
นี่ครับพี่น้อง
มือจังไดดอก
นี่นะครับผม ของแท้แน่นอนครับผม
เก้า เก้าอาทิตย์ มันตายแล้วอาจจะเบิ่ง
ห่วงต้นไหนวะเขาบอกกัน
นั่น
เยี่ยม
บอกตัวรู้สมหวานดี
ครับผมพี่น้องใช้บักกอก3สายพันธุ์แปลว่าเก็บมา3ต้น นะครับ ล้างมือกะเอาออกมากินถึงน้อยฝาด ล้างมือกับบ่ฝาด นะครับ
นั่นนี่คุณยายอย่าไปเสียบบอกเอา
มีไม่เรียกว่าเสียบแห้งบักกอกก็แสดงว่าเย็บถึงน้อยมันเสียบ
ต้นเสียบ
อาตัวผู้เหรอ
พี่น้องนะครับ
ต้นเสียบก็บอกว่าถือต้นไหน
ครับ นะครับผม มันไม่เสียบ
ต้องย่าง
นะครับผม จับด้วย
เก้า
น้อง สุดยอดแล้วครับผม บักหอยปังครับบักหอยปังนะครับ อันนี้ไม่จิ้มบ่ล่ะหาเอาเด้อ ไม่จิ้มแขวข้างในบุญ
เอามาเลย
เอาวะ
จิ้มแขว
เจ้านี่
เออ
กินไปกิน สุดเลยเป็นยัง
พี่น้องครับ ส้มตำตำหุ่งพี่น้อง นี่ครับ หอยนะครับ หอยปังนะครับยำนะครับ ล่างประมาณที่น้ำหาน้ำนะครับน้ำที่หกเอาเกลือนะครับเกลือเขาไปหนองเกลือเขานี่แหละเกลือเขาคนมาขายนะครับใส่ในน้ำกับ คนๆประมาณสัก5 นาทีแล้วจังก็ไปลวกนะครับผม นะครับจังไปลวก นะครับแซ่บหลายครับผม พี่น้องเลย นี่นะครับผม
อืม
แซ่บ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  นะครับ
แสบแห้งหลายสิ
พอดีเลยว่ะ
โอ้ย
เอาแต่พี่บ่
อืม
คืออยู่มันต้องปากพี่น้อง นี่ครับ
ด่ามันตั้งนี่บ่ลูกเดี๋ยวบ่เนี่ย
หัวหอย นะครับตำบักฮวงพี่น้อง
เจ็ดนึงมาลูก
สุดยอดเลย
เอาไป
อืม
เอาปังอาหาร
โอ้ยเดี๋ยว
อันตักเลย
เอามาแล้วเลย
พี่น้องครับ
มีเสียง
เส้น
อืม
ลวก
อืม
ยิงตำบักฮวง
อืม
นะครับผม
แบบพัก
แซ่บไรเด้อ
อืม
ไป
ปังนี่เจ้าของพ่อเฒ่าปังเฮ็ดไว้ให้
ไปไปโกนหน่อยไป ไปลูก
พี่น้องครับแซ่บไปเยอะ
โอ้มาไป
บักประกอบกันนี่แซ่บป่ะหวานหวาน
ไปลูก
ตั้ง
มะกอกอยู่นี่ครับมี3ต้น เอาแช่ไปได้2 ฟิตพี่น้อง3 ปีก็กินได้ มันจะเป็นก้อนคอรอแค่แหละ
คือโดนแท้
นะครับ บัดเดี๋ยวมาต้มมาตำหุ่งกับตำจานพี่น้อง
เฮ็ดได้ป่ะ
เอามาแช่น้ำธรรมดาครับประมาณจาก3
แซ่บ
นาทีมันก็จะละลายบีบจวดให้พี่น้อง ยังสีเลย
บ้านฟังฟัง
นะครับผม เอาใส่ได้ไหมพอเลยละ อาหารบอก
นี่สิปังจอให้อยู่
มา
อืม
ไม่อย่างก็มากินกัน
ไม่ล่างไม่ละละคิดล่างแล้ว
นะ
มา มาหยัง
พอล่างอย่างดีแล้วเพราะว่า
หืม
ไม่จิ้มเขียวเพราะว่าหันพอหาไม่เห็น
มาหยัง
อืมตั้งมันแบบมันนะ อืม
ดูมา
ตั้งมันหนึ่ง
เอาเสียนวัวเสียนลูกเสียนหม้อเสียนลูก
เดี๋ยวนั่นเลย
เสียนไหมเสียนไหนนี่เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาได้หลายดูได้หลาย
ไปเลย น้อยแล้ว
เอามา
เดี๋ยวเอาให้
เอา มาเลย
เออ
โอเค
จานจะสวยหน่อยกินเอาลูก
นี่พี่น้องครับผม
หืม
ครับ
เอาใส่สวยหน่อยกินเอาไว้
มีส้มตำตำบักฮวงพี่น้องมีหัวหอยมีครับเส้นห่อนๆครับผม
ปางใส่พริกจังหน่อยปาง
ไป ที่หาหน่วย พี่น้องครับ เจ้ากับมี่ครับผม
หยังหึ
จังกี่เลย
เออกินด้วย กำมากิน ช่วยกิน
นี่ครับพี่น้อง
เออนั่นละจะตบจะตบ
กับปูมีขาเท่าไหร่พี่น้องกับปูมีขา8ขานะครับผม
แม่ เหนียว
กับปูมีขา8ขานะครับผม
น้องเหนียว
ไป
แม่เอาผ้ามาให้น้องเหนียว
เช็ดเช็ดเออนั่นน่ะ
พุ่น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 
พอใจเนาะ
ไอ้เอ้ยไอ้มาเด้อไอ้เอ้
ไม่เอา
โอ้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 
ย
คือ
อร่อย
คือนั่นลูก
ครับผม
มันจำบ่ฮู้
มา
กินแรง ตำบักหุ่งแรง
ดำหงแรง
ครับได้มา
มันก็ตำบักหุ่งแรง
มือนี่
แซ่บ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 
น่ะ ก็กินน้ำแน่
พี่น้องครับเสียบครับเสียบจังหวัดตาตีครับผม
หอย หอยหยังล่ะบ่หัวออก
หอยปังก็หอยปัง
หอยปัง
หอยปังหอยปังเอาออกไปนั่นได้กิน
ยังไงก็ดี
นะครับไม่ใช่หอยเชอรี่
โอ้ยเนาะ
อืมอืมอืม
โอ้ยไข่ไข่แห้งจน
ครับผม
ไข่อีหยัง
จัก
ไอ้กินบ่
เก็บบดตนบดโต
บ่
มาดูมาดิบอกว่าน้องบ่กิน
กินไม่ได้
มามาเออน้องสิกินอันนี้
แล้วนั่นก็ได้ดอกนั่น มันกินได้
เอา
ไม่ใช่
ตั้ง
ไปเร็ว
หอยเชอ
นั่นนั่น
มีตำหูอนุบาลตั้นนะ
รี่หรอก
เออ
โอ้
เผ็ดเอง
นี่พี่น้องครับ
เฮ็ดมันกินบ่ได้
เผ็ดเอง
โอ้ยน้ำลายไหล
กินบ่ได้
ครับน้องมาปังเป็นผู้จิ้มให้ครับผมเป็นผู้จิ้มบักหอยให้
กินบ่ได้เลยนะ
เฮ้ย น้อยๆแม่
นะครับผมเป็นคนจิ้มบักหอยให้
ไปบ่ได้นี่นี่นี่เอานี่นี่นี่
ไปล่ะพูดเลยไป
มาเอานี่มาเอานี่
ไปหาแม่แต๋ว
ไปบ่ได้
ตั้งปิดประตู
ไปเสียบหลายครับพี่น้อง
ตั้งตู้
เสียบหลายเสียบแห้ง กินข้าวกับลูกกับหลานพี่น้องเอ้ยนี่กินละครับ
เอาฝีมือลูกจะของ ฝีมือปาง
นั่งนี่เด้อ
ทั้งมัน
นะจะ
แม่มานั่งนี่
ทั้งมวล เอาเส้นใส่ดูนี่เด้อพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับ
นั่งนี่มานั่งนี่แบบมา
นะครับหัวหอยครับลวกสุกอย่างดีครับไข่เปอร์เซ็นต์สะอาดปลอดภัยดีครับพี่น้องนี่ครับผม มึงกับมึง
มันในคันใบของแน่ไม่เรียบ
นะครับผม
คันใบของแน่
นี่ครับ
มือมันใด
คำตาตี เสียบอีหลีครับผม
เศร้าเรียกซึมอ่ะ
เอ้อ เอ้อ
เก็บพื้นหน่อยคือแม่นอนสอบมันขาดสอบมันขาดเรา เปลี่ยนสอบไปซื้อไหมื
อ ม
แซ่บ
นอนย่ำขึ้นปวดเป็นจะตายโอ้ย นางสาว
ปวดนี่ยังปวดหัวสิ
ปวดมือนี่ละ
มานั่งมาไปเจอกันนะ
พี่น้องครับ
ป้าตัวนี้ตัวนี้
เพราะว่าแซ่บก็นี่ครับบ่มีอีกแล้วครับผม วิธีสายครับ
นอกจากฝีมือปาง
กินร้านก็บ่แซ่บจริงดอก
น้องมาปลาเป็นคนตำบักหุง นะครับพี่น้องเสียบ ครับ
ก็เผ็ดไปหน่อย
กินบ่ได้เลย
สุดยอดเลย
กินบ่ได้
หนูจะเอาเยอะไปเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้กินด้วยมันจะหมดก่อนลูก
ประกอบแห้ง
ใส่แนวอื่นมันใส่
ประกอบมันแซ่บนะ
ลูก
หลายบ่ได้
กับพ่อกิน หลายอยู่ผู้เดียว
อายุแต่ว่ามันจะหมดก่อนนี่มันอร่อยมากใช่ไหมรู้ไหม
อร่อยเลย
มันอร่อยมากนะ
ปังกินไก่KFC ป่ะ กินแล้วเลยเดียว กินแล้วเลยเดียว
ไปเอาหมิ่นใส่จานด้วย พี่น้องครับ
เผ็ดบ่
พี่น้องของหวานกันไหมครับผมอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะ
อืม
ครับไปเลยจาน
เอาของหวานมานั่น
จานมือ
เฮ้ย
ไม่เกินพัน
กินที่เราขึ้นมากับแขก
พี่น้องครับผม
ไปยืนกลางโกก หากล้วย โอ้ยสมองไปเห็นพ่อโตเถอะเนาะ มามืดเพิ่นนะว่า
บ่เหิง
บายบายนี่ว่างเขาบักรุ่นไรงัวกล้วย ออกจากนี่ล่ะ
เดี๋ยวหมุน
แล้วก็
มามา มาหาเหรอ
เขาบอกรุ่นไรง่วงไรคุ้ยออกจากมือ
เอาหอยพี่น้อง บ่มีจานใบใหญ่ๆ
น้ำปู
เอานี่แล้วครับผม
น้ำปู
ง่วคุ้ยเบิดบานฟิวเลย
อ่ะ เอาเดี๋ยวว่าปลาหมุนไปหน่อยนึงหมุนไปหน่อยนึง นี่ครับผม นี่นะครับ พี่น้องนี่ครับ
เอา
โอ้โหคำตาตีพี่น้องเลย
ไม่ใช่นะเอาเขา
เอา
กับทอดไข่ไปต้มมันในถังไหนมันไหลอยู่หันนะ
โอ้ เย็นลุ้น
น้องชายพ่อกินมือขวาเอาให้มือซ้ายคนอย่างนี้แหละ
กล้วยมันบานไปลูก
โอ้โอ้นั่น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 
พี่น้องครับ
จุดจัดการต่อกับเขา มาไว้เร็ว
แซ่บ แซ่บเกินขนาด
ไปเฮ็ดมันเป็นงูเห็ดเป็น
หูได้เลย
มาพี่ไว้
อืม
หูได้
ครับ
เอาประกอบทีม
เออหูได้
มาครับ
มา
ครับพี่น้อง
จะไปเฮ็ดเถอะห้านังสิพ่อเศร้าคันคิดพอดีอะไรอยู่หัน
ตามลูก นี่บะลูก
ใช้สอนพ่อ
นี่ครับพี่น้อง ของหวานครับ ของแท้แน่นอนครับผมสดจากป่าสดจากธรรมชาติแม่ยังใจบึนๆอยู่ พี่น้อง
ข้างหนึ่งไง
นี่ครับผม น้ำเต็ม
น้ำ
นะครับผม พี่จะว่าซ้ำหน่อย อึ๊บนี่พี่น้องเอ้ย
ให้ยังให้ยัง
หนูจะเพิ่งจ่อลูก
ให้ยัง
นี่พี่น้อง
วินวินมึงจะไป
ส้มตำ
ไกลหลายเด้อว่าซั่น
นะครับตำบักฮุง
คันมึงน้ำมือซั่น
พี่น้อง หอยเชอรี่ลวกล่างสาด
ไปไรกล้วยเห็นยังไปไรเห็นยังกล้วย
ช่วยกินปลาเฟื่องเขาเนี่ย
นะครับผม
ต้องเขาประกาศไหม
นี่นะครับพี่น้อง ของแท้ครับนี่ครับแม่ก็ยังไตพี่น้องยังไม่ทันตายเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ
ก็พ่อแช่ตู้เย็น
นะครับผมนี่นะครับนี่ครับ ของแท้แน่นอนครับ 100% นะครับผม
เขาถึงมาก่อน
100% นะนี่ครับพี่น้อง
ทางวัดเราออกได้เจ้าเกียรติ
ครับ
เจ้าสั่งสิไปสับ
ครับ นี่คือนะครับ
เอามันค่ะ
หลังอาหารของหวาน
เจ้าเฮ็ดหยังเขาคอย
นะครับผมนี่ครับ
เจ้าสั่งสิไปสั่งหาเอามันแทน
ฮะ
พี่น้อง
เจ้าเฮ็
มันตาม
มาเลยครับ
ดหยังกับข่อย
ข่อยมาก นะ
นี่ครับ
ยา
เอาวางมานี่ก่อน
เอาข่อยมากแห้งนะ
หัวหัว
นะครับผมเอาวางไว้ก่อน
มาพี่มาไว้มาพี่แล้ว
เสียบไปเด้อ
แซ่บหลายจนหยุดบ่ได้
เออสมมติเนี่ย
อะไรของเธอเสีย
ปานยุ่งกันบอกมัน
ครับ
หุ่นหุ่นหุ่น
มาแล้วมาแล้ว
เตรียมหน่อยเตรียมจัดเตรียม
มาทำมาไปได้เป็นถึงเป็น
ไหนอุ๊บ ไหนลูก เอาพี่ละพี่ลูกพี่
ยุ่งกัดหลอกเกาบัด
พี่น้องครับ
หน่อยมันเกมาอยู่บ่
โอ้มาแล้ว
ยำนะครับบักหอย อันนี้คือนะครับคือบักหอยปังพี่น้องบักหอยปังนะครับถ้าหอยเชอรี่เป็นไม้เอาตาออกพี่น้องหอยปังก็ นะครับ หอยยังกระทำยาพี่น้องเราต้องล้างสะอาดย่างนวดล้างซีหาน้ำหาน้ำครับผม
เอาครับยังไง
ครับ
เดี๋ยวใส่ครับ ยังไงกัน
พี่น้อง
ถูกต้องตามกฎหมาย
เนี่ย อันนี้
ต่อไป
งูกล้วย
หนูไปเอาจานมาจานหนึ่งไปข้างห่างหนูไป
งูกล้วยอันเมิดบานปือเทิงห้อยมันกล้วย
เหรอ
ไอ้เข่งก็เอาต้นไปไรวะ
อย่างนี้
พี่น้อง
ไปไร
เดี๋ยวเราเห็นมัน
เนาะ
เขา รุ่นนึงเอาไว้เห็นปะลามไว้เห็นปะ
เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้พอแล้วล่ะ
มันนี่มันเมียแล้วมันหลายแล้ววะ
พี่น้องเอ้ยผมว่าสวรรค์บนดินเนาะคนว่า
มาเด้ออย่าไปใกล้รถเด้อนั่นเด้อ
ได้ล่ะ
มามามา
ใช่เดี๋ยวบ้วงพอตัวนั้นล่ะมีซื้อบ่ โอ้กินข้าวเมียหลายพี่น้องหมดก้อนหมูแล้วบ่จิน ยังบ่
คุณไม่อายนะ
เสียไปเลยนะครับผมบ่ได้เฮ็ดเหรียญเด้นี่ นะครับ ส้มตำแล้วก็นะครับลวกหัวหอยพี่น้อง ลวกย่างสะอาดนะครับสะอาดปลอดภัย 100% นะครับผม สะอาดปลอดภัย 100% ล้างน้ำ 3น้ำ 4น้ำ 5น้ำพี่น้องผมล้าง5น้ำกับน้ำที่6ก็คือนะครับใส่น้ำเกลือ
ตอดมือตอดยากมากแต่หือ
นะครับเอาเกลือนะครับพี่น้องเกลือท่อนี่แหละใส่น้ำนะครับ แช่ไว้มาจากขณะที่ช่างไปลวกพี่น้องลวกให้สุกคิดว่าสุกเต็มที่นะครับผม ค่อยเอามากิน
มามามา
นะครับบางคนกัดตำใส่บักฮุงพี่น้อง
พีด พีดหันออกมาพี่แม่ลูก
ลงไปเอาเราไป
บักย่างหลาย
นี่ครับพี่น้อง เมื่อผมนี่
ยิ้มเด้อ
พี่น้องมึงครับนี่ครับ ของแท้แน่นอนครับพี่น้องครับแดงจึงเครื่อง อ่ะ
มาตะดวงไหนเนี่ย
โอ้ถามมาจะดวงมากนะจ้าบันกูน้องว่า
โอ้
ถามได้ตอบได้พี่น้อง
ต้องพ่อมันนั่นนี่ล่ะ
ครับผม มาจะดวงบันกูน้องว่า ครับ
ไม่ยังเหรอ
จากนี้ไปก็ประมาณเกือบ10 กิโลพี่น้องอ่ะ ครับ ครับผม ครับปังเนี่ยหนูจะไปบังกล้องทำไป
ออก
พี่น้องเลยเสียบดีครับผม มีกินจะคลิปมือพี่น้อง
แซ่บๆมั้ง
อายันนะครับผมครับไม่ได้กินทุกวันนะครับผม ไม่ได้กินทุกวันนะ
นี่ยังเหรอ
ครับผม มันหมดลมปาก
โอ้ยดีอันนี้ให้เพิ่น ทำไง
อยากฟ้องอันนั้นซะนะเพิ่น
เยี่ยม
ฟ้องเต่า ไม่ยัง
มามามา
หือ
อย่าไปเด้อมา
พี่น้อง
มาอย่าไป
หนังทางนี่ขึ้นมันยำย่อย
แปลนเอือดเดือดครับพี่น้อง
อืม
จับได้
มือต้องหุ้งเสียบจัง
จับครับผม
มันเสียบประกอบประกอบหวานอยู่ หน่วยสีใดสีขาวบ่
เยี่ยมนะครับ เอาดูเล็กๆพี่น้องมากรอกมากอกพี่น้องล่างต้นกับฝาด
ซึ่งมันเผ็ดพอดี
ล่างต้นกับเทิงฝาด
โอ้ยสมัยเหี่ยว
เทิงไอ้ขมล่างต้นก็คือส้มหวานพี่น้องถ้ามีส้มหวานนะครับผมจะอร่อยมากนะครับ
<laughs>
มันสิพอดี
ผม จะอร่อยมากนะครับผม
เราเผ็ดแห้ง
วันนี้ครับผมหามาเสียบบ่เหมือนเลยครับผม พี่น้องเอ้ย
หัวน้ำนะ
นี่ลูกของน้ำ
มันยังก็จอบไปหัวค่ะ
นะ
โอ้ย
หัวนั้นมันแสบบ่
พี่ตรงนี้โต
โอ้มาบ่เอาบ่เอาบักหลากินบ่ได้
ตรงนี้โตมา
บักหลากินบ่ได้มันสิ
ตรงกันเลย
พี่น้องเอ้ย
คาคอ บ่
มา
เอาไปเลย
จะอีหยังเจ้าสิมา
นะครับผมนี่ครับจิ้มหัวหอยใส่
บักหลากินบ่ได้
นะครับ
เอาไปได้ลูกเอาไปได้
ขอบคุณปลาหลอดนะครับปลาหลอดลงมาย่อมเด้อครับเพิ่นใส่
บักหลา มันสิคาคอ
มันติดคอมันติดคอ
มันสิติดคอ
มัน ปิด
ไส้ครับพี่น้องบอกหอยเขามือละถังสีนะครับผม
มันแม่เอาให้
เนี่ย
มึง
นะครับผม
เอาคำใหญ่แท้
มันสั่นต้นกหวานมันสั่นต้น
ปิดเอาคำใหญ่แท้
กหวานสั่นต้น
ว่าตอนซื้อพี่น้องครับ น้ำผึ้งหรือว่ามีมพี่น้อง
โอ้ยขันหัวแล้ว
ผมกลับไปหาอยู่ดอกกับแต่ผมกินบ่ค่อยได้หลาย ตั้งแต่บ่กินเบาหวานก็ขึ้นพี่น้อง <laughs> ขอบใจพี่ให้น้องกินนะครับ
หวานธรรมชาติ
บางคนก็ว่าเนาะเป็นหวานธรรมชาติพี่น้องธรรมชาติอยู่แล้วประจำหมอเพิ่นว่าโอ้ยกินน้อยหวานน้อยกิน
ทำไมกินคำใหญ่จังอ่ะ
หวานธรรมชาติ
หลายหวานยาพี่น้อง เพิ่นว่า
แต่มันหวาน
บ่ว่าไม่เอาให้
ของหวาน
พ่อไป
<coughs> เนี่ยน้องเอ้ยโอ้ยเหี่ยวเลยครับผม
พ่อไป พ่อไปปัง
นี่ครับผม มึงครับผมมึงครับมึง นี่ครับ
เอาแต่ปาก
นี่ครับ
พอแล้วบัดนี้
พอยัง พอยัง
พอพอพอบัดนี้พอพอพอ
อืมอืมอืม
พอพอ
อืม
พอแล้ว
อืม
บ่เอาพอแล้วพอแล้ว
นี่แม่เอาจำ
เนี่ย
อืม
มันหลายแล้ว
พี่น้องเอ้ย
พอจะให้กินยุ่นบ่
ไปหน่อยบ่
เพิ่นว่าหันผู้ใด
ยังก็บ่ให้กิน
นะครับ กินแต่บักฮุงกับหัวหอยบ่เสียเพิ่นว่า ไปหาหมอเลยป่ะนะ
ยังจะว่าบ่ให้กูให้มันกินฮะ
นะครับผม
ของกินบ่ให้กินเป็นไป
อยู่กับกูไม่ว่า
ครับ
บ่ได้ดอก
เสียบอีหลีครับผม
ของกินไหมว่าซั่นน่ะ
เนี่ยน้าปัง นี่จะไปติดกล้องพ่อเท่า ข้างหลังสิ
อือฮึ
มึงมึงมึง มึงแมวบีบให้มึง
นี่ครับ
แมวให้
หอย
แตกนะ
บักหอยปังพี่น้อง ไม่ใช่หอยเชอรี่นะครับผม จะหอยอะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องก็แนะนำว่าให้เอาตาออกพี่น้องแต่บางนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเราต้องทำให้สะอาดพี่น้อง
อย่าไปดึงเอ๊ะ เป็นยังไปดึงหางจากของนี่ไปถามยังไป
เฮ็ดให้สะอาด
เป็นเปลือกตัวอยู่
นะครับ ทำให้สะอาดนะครับผม
พอแล้วพอแล้วจำหลานน้องหลานแล้ว
ย้อนลงยาง
นะครับ อาหารทุกอย่างถ้าว่าสะอาดพี่น้องความปลอดภัยก็สูง นะครับผม ถ้าสะอาดความปลอดภัยก็สูงนะครับ
นี่จะไปดึงหางจะไปดึงหางแม่จะเอาให้
พี่น้อง นะครับตะเวนจากซองมาอย่างน้อยแต่จะเป็นห่วงมาปางจะนั่งแต่ไหนก็นั่งสิลูก
แมวให้
กินเป็นน้ำผู้ใหญ่เบิด
กินเป็นเหมือน
นี่นะครับผม
เศร้า
ข้าวน้ำอีกแล้ว
เศร้านั่นเลย
ไปแล้ว
พี่น้อง โอ้ สามสี่คำพี่น้องเฮ้ย เหียแตกแล้วครับหน้าหนาวพี่น้อง เส้นน้อยพี่น้องทุกอย่างสะอาดดี นะครับ เป็นว่ากินอาหารนะครับ
ถือไปเด้อ
กินย่ามหวานพวนย่ามเมา
อย่าถือไปเด้อ
นะครับผม
ยังหรอก
นี่นะครับ
มันไม่หนีดอกไม่หาย
โอ้ยย้อนพอ
ไปเฮ็ดไปมา
เอา
ต้องมาแม่นแม่นเอ้ยหืม
แก้มหัวหัวเบียงไปลอง
เป็นหยัง
ป้าไปขี่รถไปวันนี้ป้าตำเหรอ
น้องเหรอ
ป้าขี่รถ
ไปขี่รถเร็วขี่รถไปขี่รถนะ
ป้าขี่รถป้าตำเหรอป้า
ไปแต่ลมลงตกละไป
เอาพี่น้องครับผม
อะไรนางนางรอบเบิด
เปลี่ยน
เออกินกับมันห่อน
บักหอยครับเดี๋ยว3-4 หน่วยครับผม
จ้ะ จ้ะ
กินกับมันห่อนมื้อเช้า
โอ้คนซองเบิ่งไหม
เสียบเลยเด้อครับผม
อิหยัง
เสียบอีหลีเด้อ
คนซองเบิ่งไหม
มิมบ่
กิน
ต้มใบเตยตะไคร้ใส่หลาย
โอ้
นายเห็นเกลือปังบ่
คนซองเบิ่งไหม
ๆกินน้ำบักนาว
คุณไหนทางคุณไหนเตียงคุณไหน
อีหยังเดิน
น้องเหรอ
กินน้ำบักนาวนะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย
เห็นบ่เห็นบ่
บ๊ายบาย
อีลอลอ
เห็นบ่
ไปเลยเด้ออีลอลอ
น้องเอ้ย
ไปขี่รถขี่รถ
เสียบ
อีลอลอสิไปเลยเด้อบัดนี้
ไป
มันอย่างงี้สตาร์ทรถมันก็ไปดอก
ไปแล้ว
ไปเลยเด้ออีลอลอเด้อ
เอาละ
ไปแล้วพูดพูด
ไปเลยเด้ออีลอลอ
พูดไปแล้วไปแล้ว
กินทั้งหวานกินทั้งเผ็ด
น้องเอ้ย
ไป
ครับนั่งอยู่ด้วย ครับ บ่เป็นซ้ำหน่อยๆพี่น้องโคบอกไง
แตงมีหูดเอาติได้แล้วไปนอนเนาะ
นะครับ ซ้ำผมกินผู้เดียว นะครับผม เสียบไปดีครับ
อุ้มน้องดีๆอุ้มน้องดีโอ้น้องที่ตกรถจะไปเอาเกิน
ตำบักฮุงใส่บักกอก
เอาเปล่าเบิ้งน้องเด้ง
ลวกหอย ปัง พี่น้องลวกหอยปังลวกเส้น
แต่สิบ่แนวนี้บ่แรงบาน
ครับสุดท้าย นะครับผม
ย่านแนวนี้อยู่นั่นละ
กินก็สวยนั่นกันพี่น้องนี่ครับผม เสียบ เสียบอีดีเด้อ อ่ะ นี่ครับ ของหวานครับตบท้ายครับผม อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจแล้วกันนะพี่น้องย้ำนะครับตำบักหุ่ง ใส่บักกรอกพี่น้องบักกอกต้องมีรสชาติบักกอกต้อง หวานครับเปรี้ยวเปรี้ยวหวานครับพี่น้องจังตำแซ่บถ้ามีฝาดขมๆจะบ่แซ่บพี่น้องน้ำปลาร้า ต้มสาดย่างดีครับผม หอย ปังครับร่างสาด ย่างดีพี่น้องอิ่มจนเอี่ยม ครับผม ผึ้งสดมาจากป่าพี่น้องเนาะ ติดตามคลิปต่อไปครับผม อยู่ดีเบียครับผม สวัสดีครับ